อัลกอริทึมคืออะไร โพล่าโพล่าช่วยด้วย
ลิปดาตะโกนเสียงดังเป็นกระต่ายตื่นตูมไม่มีเปลี่ยนเลยนะ
ดูต้นไม้ที่คุณครูให้เราปลูกไปส่งคุณครูนี่สิ
เฮ้ยทำไมต้นไม้ของลิปดาถึงได้เละเทะแบบนี้
ไม่รู้ว่าโพล่าลิปดาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม ลิปดาได้ปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมแบบที่คุณครูสอนหรือเปล่าอะ
อัลกอริทึมเหรอ แย่แล้ว ลิปดาไม่ได้ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนซะด้วยสิ อ๋อ อัลกอริทึม โอเค ขอบคุณมากนะโพล่า
เอาเอาอย่าเพิ่งไปสิลิปดาลิปดาจำเรื่องอัลกอริทึมได้ใช่ไหมเนี่ย
จำได้สิ เดี๋ยวลิปดารีบกลับบ้านก่อนนะลืมไปว่าต้องไปช่วยงานบ้านคุณแม่น่ะ
อะไรของเขาเนี่ยนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป
คุณแม่คะ คุณแม่พอจะทราบไหมคะว่าอัลกอริทึมคืออะไร
เท่าที่รู้ก็คือเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์ชาวเปอร์เซียท่านหนึ่งในสมัยก่อนนะจ๊ะ แต่เรื่องความหมายเนี่ยแม่ไม่รู้หรอกนะจ๊ะ ลิปดาถามทำไม
ลิปดาแค่เห็นว่ามันเป็นคำแปลกๆดีนะคะ
เออลิปดาก็ลองใส่ชุดชาวเปอร์เซียดูสิจ๊ะ เผื่อจะนึกออก
เอ๊ะอัลกอริทึมคืออะไรกันนะ ว่าแต่ชาวเปอร์เซียเขาแต่งตัวกันยังไงนะ แบบนี้ไงลิปดา อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอ เรียบร้อย ขอให้ลิปดารู้ความหมายของอัลกอริทึมด้วยเถิด โอ้ เมืองนี้สวยจังเลยเนาะซีซ่า
นี่หนูน้อย อยู่ดีๆ เจ้าโผล่มาได้ยังไง
หนูชื่อว่าลิปดา ท่านเป็นใครคะ
ข้าชื่ออัลกอริทึม เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซียในยุคนี้ นักคณิตศาสตร์ เจ้าอยากรู้เรื่องความหมายของคำว่าอัลกอริทึมใช่หรือไม่
ใช่ค่ะท่าน อัลกอริทึมคืออะไรเหรอคะ
อัลกอริทึม หมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถเข้าใจได้ มีลำดับหรือวิธีการในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่ง อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน
การแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน
อัลกอริทึมเป็นกฎที่ใช้ในการคิดคำนวณเลขคณิต และได้กลายมาเป็นคำขั้นตอนวิธีในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ในปัจจุบันคำนี้ได้มีความหมายที่กว้างขึ้น หมายรวมถึงขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆ
อ๋อ ลิปดาเข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ถ้าลิปดาปลูกต้นไม้ โดยใช้วิธีการปลูกแบบอัลกอริทึม ลิปดาก็แค่ต้องลำดับขั้นตอนการปลูกอย่างละเอียด เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของลิปดา เป็นไปตามผลลัพธ์ที่ลิปดาคาดหวังเอาไว้
โอ้ ใช่จ้า หนูเป็นเด็กที่เข้าใจเร็วเลยนะเนี่ย
หนึ่ง เตรียมกระถาง สอง ใส่แกลบลงไปด้านล่างสุด สาม ใส่ดินลงไปเกือบเต็ม ใส่เมล็ดพืชที่ต้องการปลูก สี่ ใส่ดินให้เต็ม ห้า รดน้ำทั้งเช้าและเย็น หก นำไปวางบริเวณที่มีแดด เจ็ด รอจนพืชเจริญเติบโต อ๋อ อัลกอริทึมก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนี้เอง ไม่เห็นจะยากเลย ลิปดารีบไปปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมดีกว่า ต้นไม้ลิปดาจะได้สวยๆ ไม่ตายเละเทะแบบอันเดิม
อัลกอริทึมคือการแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอน หรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและละเอียด โดยการแสดงอัลกอริทึมทำได้โดยการเขียน บอกเล่า วาดภาพ หรือใช้สัญลักษณ์ การเขียนอัลกอริทึมต้องเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้อง เพื่อให้สามารถแก้ปัญหา หรือทำงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วย
ค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะที่เรียนออนไลน์นะคะอยู่ที่บ้านทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ อ่ากับคุณครู นะคะชื่อคุณครูเอิญนะคะ ชื่อชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่น เอิญนะคะชื่อเล่นชื่อเอิญ ชื่อจริง ชื่อชลดานะคะ นามสกุลกัญญวิลาค่ะ ค่ะสำหรับ เทอมนี้นะคะเราก็จะเรียนวิชาวิทยาการคำนวณกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการแสดงอัลกอริทึมนะคะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ ชมคลิปนะคะลิปดานะคะกับโพล่านะคะ อ่าที่เขาประสบปัญหาปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ตายนะคะ แล้วลิปดานะคะก็ได้อ่าแก้ไขปัญหานะคะ ด้วยการปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมาถามเด็กๆนะคะว่า อัลกอริทึมคืออะไร สำหรับอัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ ก็คือสมมติว่า เรามีปัญหานะคะ เราก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ปัญหาก็คือเหตุการณ์นะคะที่ทำให้เราไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็เลยต้องมีแนวทางในการแก้ปัญหา ซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ยแม้กระทั่งคุณครูเองเราก็มีปัญหาที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับเด็กๆก็จะมี ยกตัวอย่างเช่นปัญหาการบ้านเยอะ ปัญหาการนอนตื่นสายมาโรงเรียนไม่ทันนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราสามารถพบเจอกันได้ทุกคนแล้ว เราก็จะต้องมีวิธีการแก้ปัญหา ให้ มีวิธีการแก้ปัญหาให้ปัญหานั้น บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็เป็นไปตามที่เราต้องการให้ได้นะคะ ด้วยการแก้ปัญหาแบบอัลกอริทึมซึ่งวันนี้ อัลกอริทึมนะคะก็สามารถเขียนแสดงการแก้ปัญหาออกมาได้แบบไหนบ้างคะเด็กๆจากที่ดูคลิปลิปดากับโพล่า อ่ะ สามารถเขียนแสดงออกมาได้สามแบบค่ะก็คือเขียนแบบบอกเล่าการวาดภาพแล้วก็การใช้สัญลักษณ์สำหรับการเขียนแบบบอกเล่าก็คือการเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ สำหรับการวาดภาพก็อย่าง ที่เด็กเข้าใจก็คือตามความหมายเลยค่ะก็คือการวาดภาพออกมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็การใช้สัญลักษณ์เราจะมีสัญลักษณ์ที่ใช้แทนความหมาย แต่ละความหมายนะคะซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนในครั้งต่อไปแต่ในวันนี้นะคะเราจะเรียนการเขียนอัลกอริทึมแบบบอกเล่าแล้วก็การวาดภาพนะคะ ค่ะเราจะมาพูดถึงการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน อ่าในชีวิตประจำวันเราก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะคะ ทั้งเด็กๆและคุณครูก็อย่างที่คุณครูพูดไปนะคะแล้วขั้นตอนการแก้ปัญหาเนี่ยในชีวิตประจำวันครูก็จะนำเสนออยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่ วางไว้นะคะแล้วก็ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งในข้อที่หนึ่งคะการพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา ก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะต้องพิจารณาว่าปัญหาของเราคืออะไร แล้วผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่เราต้องการคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ปัญหา การมาโรงเรียนสาย การมาโรงเรียนสายปัญหาของเราคืออะไรคะคืออะไร ปัญหาของเราก็คือ อ่า ปัญหาของเราก็คือ อ่ามาโรงเรียนสาย มาโรงเรียนสาย แล้วเราต้องการอะไรคะ ต้องการมาโรงเรียนให้ทัน อันนี้ก็คือการพิจารณานะคะว่า รายละเอียดของปัญหาของเราคืออะไรนะคะ แล้วเราก็ต้องการอะไร ทีนี้การวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับ การมาโรงเรียนสายเด็กๆจะแก้ปัญหาการมาสายของเด็กยังไงคะ โดยเขียนออกมาเป็นขั้นตอน สมมติว่าคุณครูมาสาย คุณก็จะเขียนออกมาเป็นขั้นตอนนะคะ หนึ่ง นอนแต่หัวค่ำ อ่ะ หนึ่ง คุณครูจะนอนแต่หัวค่ำ สอง ตั้งนาฬิกาปลุก สาม อาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็ว อ่ะ อันนี้คือการ อ่า การวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาของคุณครูนะคะ ซึ่งในขั้นนี้เราจะต้องเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ โดยเขียนออกมาโดยใส่หมายเลขกำกับ หนึ่ง เราจะทำอะไร สมมติเราเด็กเด็กๆมาโรงเรียนสายเด็กจะ อ่า แก้ปัญหานี้ยังไง ก็เขียนออกมาเป็นข้อๆแบบนี้เหมือนที่คุณครูเขียนออกมา นี่นะคะ อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาการมาสายของคุณครูนะคะ โดยครูก็จะวางแผนทั้งหมด สาม ขั้นตอนดังนี้ ทีนี้เราก็มาดูขั้นที่สาม ก็คือลงมือแก้ปัญหา ก็ตามความหมายเลยค่ะ เราก็ลงมือแก้ปัญหา ตามแผนที่เราวางไว้ในขั้นที่สองนะคะ คุณครูก็ จะนอนอ่านแต่หัวค่ำ ครูก็จะลงมือตั้งนาฬิกาปลุก แล้วก็ อ่า อ่า อะไรอะ อาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะ คุณครูก็จะทำตามแผนที่คุณครูวางไว้ แล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือตรวจสอบผลการแก้ปัญหา คุณครูก็จะตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้ตามต้องการหรือไม่ ก็คือคุณครูยังมาโรงเรียนสายอยู่หรือเปล่า ถ้ามาสายคุณก็จะ อ่ะ ปรับปรุงแก้ไขเรื่อยๆนะคะ ให้คุณครูมาทันเวลาให้ได้ ทีนี้คุณก็จะมีสถานการณ์ปัญหา ก็คือกล้า กล้าเขาเป็นอะไรคะ เขาตัวอะไร ตัวอ้วนใช่ไหมคะ กล้าชอบกินขนม แล้วก็อาหารที่มีไขมัน จนทำให้กล้าเป็นโรคอ้วน เหนื่อยง่าย แล้วก็ หายใจไม่สะดวก นักเรียนจะช่วยกล้าแก้ปัญหานี้อย่างไร เราก็จะเอา ขั้นตอนการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันทั้ง สี่ ขั้นตอนนะคะ มาช่วยกล้าในการแก้ปัญหานี้นะคะ อ่ะเราจะมาพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหาก่อน การพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหานะคะ ก็คือทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วแยกให้ได้ว่าปัญหาแล้วก็สิ่งที่เราต้องการคืออะไรสำหรับกล้านะคะ ปัญหาของกล้าก็คือเป็นโรคอ้วนแล้วก็เหนื่อยง่าย หายใจไม่สะดวก สิ่งที่กล้าต้องการก็คือ กล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น แล้วขั้นที่สองก็คือ การวางแผนและออกแบบวิธีแก้ปัญหา กล้านะคะก็ได้วางแผนทั้งหมด หก ขั้นตอนดังนี้ กล้าก็บอกว่ากล้าจะดื่มนมเป็นประจำ ดื่มน้ำ แปด แก้วต่อวัน กินผักและอาหารให้ครบ ห้า หมู่ กล้าจะออกกำลังกาย แล้วกล้าก็จะไม่กินอาหารที่มีรสชาติหวานมัน และของทอดต่างๆ แล้วกล้าก็จะไปตรวจสุขภาพ สอบถามวิธีการป้องกันโรคอ้วนนะคะ อันนี้ก็คือขั้นที่สองที่กล้าวางแผนออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะคะ อย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะทั้งหมด หก ขั้นตอน ทีนี้ขั้นที่สามก็คือลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้นะคะ กล้านะคะก็ได้ลงมือตามขั้นตอนทั้งหมด หก ขั้นตอนที่กล้าได้ออกแบบไว้ทั้งหมด หก ขั้นตอน กล้าก็ได้ลงมือปฏิบัติตามนี้นะคะ ทีนี้เมื่อลงมือแก้ปัญหาแล้ว ถ้าระหว่างที่เราได้ดำเนินการแก้ปัญหาแล้ว เห็นว่ามีแนวทางอื่นที่ดีกว่าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นที่สี่ค่ะ เป็นการตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ก็คือตรวจสอบว่าผล อ่า ขั้นที่ อ่า ขั้นตอนที่เราลำดับออกแบบไว้เนี่ย เมื่อนำไปลงมือปฏิบัติแล้ว มันได้ผลลัพธ์ที่ต้องการหรือไม่นะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ สำหรับก้านะคะ ก็ก้าก็กลับมามีสุขภาพที่ อ่า แข็งแรงขึ้น แล้วก็ อ่า เอ่อ น้ำหนักลดลง แล้วก็หุ่นผอมเพรียวนะคะ หุ่นดีแล้วกลับมาหล่อเหลานะคะ อ่า สำหรับเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ คือ หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา และอีก และนอกจากนี้นะคะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย คุณครูก็จะมีอีกหนึ่งแนวคิดนะคะ ที่จะช่วยให้เด็กสามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซึ่งในการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กทำใบงานด้วยนะคะ ให้เด็กตั้งใจฟังในส่วนนี้นะคะสำหรับการแก้ปัญหาใน โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ แนวคิด สี่ แนวคิดนะคะ ซึ่งแนวคิดที่หนึ่งก็คือการแยกส่วนของปัญหา อ่ะ การแยกส่วนของปัญหาก็คือการแยก ปัญหาที่ซับซ้อนนะคะ ออกเป็นปัญหาย่อยๆ เพื่อให้จัดการปัญหาได้ง่าย ในส่วนการแยกของแยกส่วนของปัญหาคืออะไร ก็คือเป็นการที่เราตั้งคำถามนะคะ สมมติว่า ปัญหาใหญ่ของคุณครูนะคะ คือ การ ซัก รองเท้า คุณครูนะคะก็จะแบ่งแยกส่วนของปัญหานะคะออกมาเป็นปัญหาที่หนึ่งดังนี้ ปัญหาที่หนึ่งคุณครูก็จะถามตัวเองว่า คุณครูจะ ซักรองเท้า ด้วยวิธีไหน อ่ะ นี่คือปัญหาที่หนึ่งของคุณครูที่คุณครูถามตัวเองว่าถ้าคุณครูซักรองเท้าเนี่ย คุณครูก็ถามตัวเองว่าคุณครูจะซักรองเท้าด้วยวิธีไหน อันนี้คือปัญหาที่คุณครูย่อยออกมาคือปัญหาที่หนึ่งคือซักรองเท้าด้วยวิธีไหน สองคุณครูก็ถามตัวเองอีกว่า คุณครูจะใช้ อุปกรณ์ อะไร ซักรองเท้า อ่ะ การซักรองเท้าของคุณครูนะคะ ก่อนที่ครูจะซักรองเท้าคุณครูก็จะมาถามตัวเองก่อนว่า คุณครูจะซักรองเท้าด้วยวิธีไหน แล้วคุณครูจะใช้อุปกรณ์อะไรในการซักรองเท้า อันนี้ก็เป็นการแยกส่วนของปัญหานะคะ คุณครูก็แยกออกมาได้สองปัญหา ทีนี้การหารูปแบบของปัญหาก็คือเป็นการหาคำตอบ เป็นการหาคำตอบให้กับ ปัญหาที่เราแยกส่วนออกมา ก็คือหาคำตอบให้กับสองอันนี้ สำหรับการแยกส่วนของปัญหา คุณครูหา หาคำตอบ ให้กับปัญหาทั้งสองปัญหาของคุณครูได้ว่า ครูจะซักรองเท้าด้วยการ ซักมือ แล้วคุณครูใช้อุปกรณ์อะไรในการซัก คุณครูก็จะบอกว่าใช้แปรง ขัด รองเท้า อ่ะ อันนี้ก็คือการหารูปแบบของปัญหานะคะ ในแนวคิดที่สองก็คือการหารูปแบบหรือลักษณะที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ก็คือการหาคำตอบให้กับคำถามที่เราตั้งนะคะ ที่เราถามตัวเองว่าเราจะซักรองเท้าด้วยวิธีไหน เราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการซัก ทีนี้เราก็มาให้คำตอบมันด้วย อ่า ในด้วยแนวคิดที่สองก็คือการหารูปแบบของปัญหา ทีนี้การหาส่วนสำคัญของปัญหา อ่ะ สมมติว่าการซักรองเท้า สิ่งที่เราต้องการจากการซักรองเท้า เราต้องการให้รองเท้ามันทำไมคะ ที่เราซักรองเท้าเพราะว่ารองเท้ามันสกปรก แสดงว่าเราต้องการให้รองเท้ามันสะอาด ซึ่งส่วนสำคัญของปัญหาก็คือสิ่งที่เราต้องการหรือคำสำคัญของปัญหา สำหรับการซักรองเท้าปัญหาการซักรองเท้า คำสำคัญหรือส่วนสำคัญของการซักรองเท้าก็คือการซักรองเท้าให้สะอาด อ่า อันนี้คือการหาส่วนสำคัญของปัญหา ทีนี้การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ก็คือเป็นการแสดงขั้นตอน อ่า ที่เราจะแก้ปัญหาออกมาเป็นขั้นตอนนะคะ สมมติว่าการซักรองเท้าเราจะทำยังไง คุณครูก็จะ หนึ่ง คุณครูเขียนเป็นข้อๆเนาะ หนึ่ง คุณครูก็จะเอารองเท้าแช่น้ำสอง ใส่ผงซักฟอก อ่ะ สาม ใช้แปรงขัด สี่ ล้างน้ำเปล่า ห้า นำไปตากแดด อ่า อันนี้ก็คือเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาในขั้นที่สี่นะคะ คือก็คือเราก็จะต้องเขียนวิธีการแก้ปัญหาของเราออกมาเป็นขั้นตอนแบบนี้ ทีนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างสถานการณ์การแก้ปัญหาอีกแล้วนะคะ ก็คือคุณครูมีลูกปิงปอง อ่ะ คุณครูมีลูกปิงปองคละสีอยู่กองหนึ่ง ต้องการแยกลูกปิงปองใส่กล่องตามสี คุณครูควรจะทำยังไงดี เราก็มาดูแนวคิดการ อ่ะ แก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ หนึ่งเลย การแยกส่วนของปัญหา คุณครูก็ถามตัวเองนะคะว่าในการแยกลูกปิงปองตามสีเนี่ย คุณครูจะแยกมันยังไง คุณครูก็จะได้ปัญหามาแล้วนะคะ คุณครูจะถามตัวเองว่าคุณครูจะแยกลูกปิงปองได้ยังไง แล้วคุณครูแบ่งลูกปิงปองได้กี่สี ปัญหาที่หนึ่งของคุณครูคือแบ่งลูกปิงปองได้กี่สี ปัญหาที่สองคือจะแยกลูกปิงปองได้ยังไง อ่ะ ทีนี้คุณครูก็จะมาให้คำตอบของมัน คำตอบของปัญหาที่หนึ่งคือ สีส้มและสีขาว เห็นไหมคะ มีสีส้มแล้วก็สีขาว อ่ะ ปัญหาที่สอง คำตอบของปัญหาที่สองก็คือ จะแยกลูกปิงปองยังไง คุณครูก็บอกว่าแยกลูกปิงปองตามสีใส่กล่อง ทีนี้คำสำคัญของปัญหาก็คือ คำสำคัญของปัญหาก็คือ การแยกลูกปิงปองตามสีนะคะ การหาคำสำคัญคือเราดูตามนี้ เราอ่านที่สถานการณ์ปัญหาแล้ว เราก็ดูนะคะว่าเราต้องการอะไร สมมติว่าอันนี้คือคุณครูต้องการแยกลูกปิงปองตามสี แสดงว่า ตรงนี้แหละคือคำสำคัญของคุณครู อ่ะ อันนี้คือคำสำคัญ ก็คือส่วนสำคัญของปัญหาคือการแยกลูกปิงปองตามสี ทีนี้การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาในการแยกลูกปิงปองตามสีเนี่ย คุณครูก็เขียนออกมาเป็นสองขั้นตอน หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะหยิบลูกปิงปองสี สีขาวนะคะ ใส่กล่องที่หนึ่งจนหมด สอง คุณครูจะแยกลูกปิงปองสีส้ม ใส่กล่องที่สองจนหมด อ่ะ ก็คือแยกลูกปิงปองสีขาวนะคะ ใส่กล่อง อ่ะ หยิบสีขาวให้จนหมด หยิบสีขาวจนหมด แล้วขั้นที่สองคุณก็จะมาหยิบสีส้ม หยิบสีส้มจนหมด นะคะ อันนี้คือการแก้ปัญหาของคุณครู การที่เราเขียนออกมาเป็น ข้อๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยการเขียนบอกเล่า ทีนี้ เราจะมาเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหา การซื้อมังคุดหนึ่งกิโลกรัมด้วยการเขียนบอกเล่า สำหรับการซื้อมังคุดหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปในร้านค้านะคะ เราก็หยิบถุงพลาสติกนะคะ แม่ค้าจะเอาถุงพลาสติกให้เรา แล้วเราก็เลือกมังคุดใส่ถุงพลาสติก เราก็เลือกมังคุดใส่ถุงพลาสติก ทีนี้เราไปทำไงต่อ เราก็เอามังคุดนะคะไปชั่งที่เครื่องชั่ง แล้วก็ตรวจสอบว่า มังคุดที่เราต้องการเนี่ยคือหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ตรวจสอบว่าถ้ามันน้อยกว่า น้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย เราก็เลือกมังคุดเพิ่ม ถ้ามันมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็เอามังคุดออก แต่ถ้ามันเท่ากับ เราก็หยุดเลือกมังคุด อ่า พอเราได้มังคุดแล้ว ทีนี้เราก็เอาไปจ่ายเงินให้คนขาย แล้วก็รับมังคุด กลับบ้านจากคนขายนะคะ อ่า เรามาดูการเขียนอัลกอริทึมด้วยการวาดภาพ อ่า จากการที่เราซื้อมังคุดเมื่อกี้ทีนี้เราก็มาวาดภาพ หนึ่ง ก็หยิบถุงพลาสติก วาดภาพหยิบถุงพลาสติกแบบนี้ สอง แล้วก็วาดภาพ อ่า เลือกมังคุดใส่ถุง สาม แล้วก็เอามังคุดไปชั่งที่เครื่องชั่งนะคะ ถ้ามันน้อยกว่า เราก็เลือกมังคุดเพิ่ม เห็นไหมคะ มันได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันยังไม่ถึง หนึ่งกิโลกรัม อ่ะ ถ้ามันมากกว่าเราก็หยิบมังคุดออก ถ้ามันน้อยกว่าเรา อ่ะ ถ้ามันมากกว่าหยิบมังคุดออก ถ้ามันเท่ากับเราก็หยุดเลือกมังคุด แล้วก็เอาไปทำไร จ่ายเงินให้คนขาย แล้วก็รับมังคุดกลับบ้านนะคะ จ่ายเงินแล้วก็รับมังคุดจากคนขายกลับบ้านนะคะ ทีนี้เราเรียนมาถึงตรงนี้แล้ว คุณครูก็จะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ อ่า คุณครูก็จะมีใบงานให้นะคะ อ่า สำหรับสถานการณ์ปัญหานะคะ ก็คือห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น สกปรกแล้วก็มีขยะเต็มห้องนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ แก้ปัญหาปัญหาห้องเรียนสกปรกและมีขยะเต็มห้องเนี่ย ด้วยแนวคิดเชิงคำนวณทั้งหมดสี่แนวคิด อันนี้คือใบงานนะคะ อ่ะ นี่คือใบงาน อ่ะ เดี๋ยว ลบออกก่อน อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะทำใบงานให้เด็กเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ไม่งั้นครูจะไม่รู้นะคะว่าใบงานนี้เป็นของใคร นะ โอเค สำหรับ ใบงานนี้นะคะ วิธีการทำก็คือให้เด็กๆนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปริ้นนะคะ ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนใส่กับอ่าใบงานนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครู ในวันไหนที่เรามาเรียน วัน จันทร์ใช่ไหม วันจันทร์เรามาเรียนก็นำมาส่งครูที่ห้องปสามทับสามนะคะ ซึ่งเราจะอยู่ข้างห้องกัน อ่ะ ปสามทับสามนะคะ ชั้นสี่ ชั้นที่สี่นะคะ อยู่ชั้นสี่เนาะ อยู่ติดกับห้องปสามทับสอง นะคะ สถานการณ์ปัญหาของเราคือ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน ชั้นประถมศึกษาปีสามโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น สกปรกและก็มีขยะเต็มห้อง ทีนี้เราก็จะมาถามตัวเองว่า ถ้าเราจะทำความสะอาดห้องที่สกปรกแล้วก็มีขยะเนี่ย เราเรามีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ในนี้บ้าง ปัญหาสกปรกแล้วก็มีขยะ คุณก็จะถามตัวเองนะคะว่าถ้าครูจะทำความสะอาดเนี่ย คุณครูจะ มีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ในนี้ ถ้าสมมติเราทำความสะอาด อ่ะ คุณก็จะถามตัวเองนะคะ คุณครูว่าคุณครูจะ ทำความสะอาดจากจุดไหนก่อนในห้องเรียน อ่ะ คุณครูก็จะแยกปัญหาออกมาเป็น สองปัญหาแบบนี้นะคะ ปัญหาที่หนึ่งก็คือ คุณครูจะต้องทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์อะไรบ้าง ในการทำความสะอาด ปัญหาที่หนึ่งก็คือเราจะใช้อะไรทำความสะอาด ปัญหาที่สองครูก็แยกออกมาว่า คุณครูจะเริ่มทำความสะอาดจากตรงไหน อ่ะ ใช่ไหม คุณก็แยกมาได้สองปัญหาทีนี้ ในข้อที่สองเราก็มาตอบ ตอบปัญหาทั้งสองปัญหาที่เรา อ่ะ ตอบ ตอบปัญหาทั้งสองปัญหาที่เราวิเคราะห์ออกมานะคะ ปัญหาที่หนึ่งก็คือจะทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์อะไรบ้าง ครูก็ตอบว่าไม้กวาด ถังขยะ ไม้ถู ปัญหาที่สองครูจะเริ่มทำความสะอาดจากตรงไหน ครูก็คิดว่าครูจะเริ่มทำความสะอาดจากกระดาน เก็บขยะและพื้น เด็กๆอาจจะเริ่ม อ่า อาจจะมีปัญหาที่หนึ่งกับปัญหาที่สองเนี่ยไม่เหมือนคุณครูก็ได้ ให้เด็กถามตัวเองนะคะว่า ในการทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยเด็กมีปัญหา อ่า จะต้องทำอะไร แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ปัญหาในการทำความสะอาดห้องเรียนเด็กมีปัญหาอะไรบ้าง ก็ให้เขียนลงไป อ่า สมมติว่าอาจจะมีปัญหาเช่น อ่า ต้องตั้งเวรประจำวันหรือเปล่า หรือเด็กจะ อ่า เรียกว่าอะไร ปัญหาในการทำความสะอาดนะคะ เรามีปัญหาอะไรบ้าง ก็เขียนลงไป สมมติครูก็เขียนออกมาได้สองปัญหานะคะ ทีนี้เราก็มาตอบปัญหาเสร็จแล้ว เราก็หาคำสำคัญของปัญหา ส่วนสำคัญของปัญหานี้ก็คือห้องเรียนมันสกปรกแล้วก็มีขยะเต็มห้อง เราต้องการให้ห้องเรียนมัน สะอาด ครูก็เขียนว่าเพราะว่าห้องเรียนสกปรกนะคะ แล้วก็มีขยะ ห้องเรียนสกปรกแล้วก็มีขยะ แล้วคุณก็ต้องการให้ห้องเรียนสะอาด ทีนี้ข้อที่สี่นะคะ มันการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา ให้เขียนเป็นข้อๆนะคะ ใส่หมายเลขแบบนี้ด้วยนะคะ คุณก็เขียนว่าหนึ่งครูก็จะลบกระดาน สองครูจะเก็บขยะ สามกวาดพื้น ถูพื้น เด็กๆอาจจะมีวิธีการทำความสะอาดที่ไม่เหมือนคุณครูนะคะ อาจจะ เขียนออกมาให้ คุณครูเห็นนะคะ ว่าเด็กจะทำความสะอาดห้องยังไง แล้วก็ให้ข้อที่ห้านะคะ ให้เด็กบอก วิธีการแก้ปัญหาแบบอัลกอริทึมนะคะ ว่ามันมีประโยชน์กับเด็กยังไงบ้าง สำหรับการแก้ปัญหาแบบอัลกอริทึมนะคะ มีประโยชน์กับคุณครูก็คือสามารถทำให้คุณครูเนี่ยแก้ปัญหาได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็รอบคอบนะคะ สามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ทุกปัญหาเลย แล้วก็ ปัญหาของคุณครูได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วก็ สามารถทำให้ครูมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ คุณครูนะคะจะอัพ รูป เอกสารนี้ทั้งหมดให้เด็กๆนะคะใน ไลน์ แล้วก็ คุณครูจะอัพ ใบงานนี้นะคะให้เด็กใน ไลน์ แล้วก็ให้เด็กปริ้นหรือเขียนใส่กระดาษนะคะ มาส่งคุณครูในวันจันทร์หรือ คุณครูจะสร้างอัลบั้มนะคะ ส่งงานวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ คุณครูเอิญไว้ในกลุ่ม ไลน์ ของห้องเด็กๆนะคะ ในอัลบั้มให้เด็กเอามาส่งในอัลบั้มก็ได้ ถ่ายรูปส่งหรือเอามาส่งที่คุณครูที่ห้องป สามทับสาม ก็ได้นะคะ อ่าสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ เก่งมากเลยนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วคุณครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาฟังมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันในห้องเรียนนะ ก็เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ